กูคนเดียวกลัวไปหลายตัวพวกมึงไงเชี่ยแก๊งเดียวไอ้สัตว์แม่
ยักษ์ไอ้เหี้ย พูดเข้าใจปะเมื่อกลัวคนละเวทไอ้สัตว์กระดูกคนละเบอร์ไอ้เหี้ยขยะ
ไม่ไม่ที่ที่มันเข้าแก๊งมันรู้มันรู้อยู่แล้วรู้ตัวอยู่แล้วมึงมึงต้องการอะไรอ่ะถูกปะล่ะ
ก็รู้อยู่
รู้อยู่คิดเยอะ
เออว่ะเออว่ะ
รู้อยู่คิดเยอะ
พอพอพอกูขอเช็คหน่อย
ถึงหนอนเลยแดง
อ่ะมึงมึงมึงไปดูมึงไปดูอ่ะมึงสิ โอ้โห
ไปไปไป
พี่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 ขอขอขอโทษนะครับพี่ขอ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 โทษขอโทษโทษนะครับพี่ขอขอขอโทษนะพี่พี่ขอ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 โทษขอโทษโทษโทษครับพี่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 ขอขอขอโทษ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 ครับพี่ขอโทษขอโทษโทษโทษครับพี่
ไม่มีไม่มีฟ้ามึงอยู่ถึงวันนี้ฟ้าจะเสียบเหี้ยอะไร
ขอโทษพี่อุ้ยขอขอขอโทษครับพี่ขอโทษ
เด้งดิเด้งเนี่ยเด้งได้ตลอดแล้วเนาะ
เด้งเลยเด้งเลยเด้งเด้งเด้ง
ขอขอขอโทษครับ
แล้ว ได้หรอมึงอ่ะเหี้ยอ่ะไอ้สัตว์
ขอขอขอโทษครับพี่
โอ้รู้ตัวนี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยขนาดในเพลงยังมีชื่อพี่กูไอ้สัตว์
ไม่น่าคบหรอกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยขนาดในเพลงยังมีชื่อพี่กูไอ้สัตว์
ขอขอโทษครับพี่อุ้ย
ครับรู้ตัวรู้ตัวนี่รู้ตัวนี่
ครับครับครับพี่ขอขอขอโทษครับพี่ ขอโทษขอโทษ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 ครับพี่
แกล้งป้าไฉใส่เฉย
ฮัลโหลครับหมออันนี้หมอรออะไรอ่ะ
เนี่ยหมอหมอพิมพ์เหมือนที่ผมบอกเนี่ยถ้าเขา
อันนี้อันนี้อันนี้จะฟังไหมครับ อันนี้จะฟังหมอไหมครับ
เอาไหนอะพูดดิ
ขับมาตรงที่เบิกรถดิทะเลทราย
คือตรงที่เขายืนมันไม่ใช่เขตโรงพยาบาล
เอ็มดีมาดิมามาดิ
เอาหมอพูดเองนะถ้าพวกผมถ้าพวกผมไปตีเขาแล้วถ้าพวกผมโดนแบล็คลิสต์นะหมอ สรุปมันมันนอกเขตใช่ปะ
แต่หมอมันจะยืนเฝ้าดูไงพี่
ไม่มันนอกเขตใช่ไหม
ผมบอกแล้วว่าผมขอชื่อหมอเนี่ยเอาชื่อมาดิ
ไม่ไม่กูถามคำเดียวอันนี้นอกเขตใช่ไหมอันนี้นอกเขตใช่ไหม
มันนอก
มันนอกเขตครับ มันนอก
ฮัลโหลมึงลงไปแทงมันดิมึงลงไปแทงมันดิหมอบอกแล้วนอกเขตลงไปแทงมันดิมึงลงไปแทงมันดิ
พี่พี่ฟ้าแต่แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าอยู่ต่อหน้าก็โดนแบ็คลิสต์อยู่ดีเราอะ
ไม่กูถามหมอแล้วเดี๋ยวหมอจะแบ็คลิสต์มันถ้ามันไม่ออกอ่ะหมอไล่ไปแล้ว
คือถ้าแทง
ไม่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงเลยที่พามามันมันมันเลยเขตมาแล้ว ตรงเลยที่พามันเลยเขตมาแล้ว
ต่อหน้าไงพี่
มันต่อหน้าแล้วมันเกี่ยวที่อะไรวะ
มันห้ามแทงต่อหน้าหมอ
เขาบอกห้าม
แต่แต่ประเด็นคือมันวิ่งเข้าวิ่งออกตรงพาว
คือมันอยู่นอกเขตก็จริงแต่ว่าหมอ
มันไม่ใช่ story ที่ประกาศจากสภาใส่เลยไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ลงไปแทงไหม
ลงเลยรอเฮียอะไรรวยมันลงแล้ว
เร็วเลยเลย
ไอ้เหี้ยยกมันอยู่ในรถไป งานดาบฟรี
สวนหน้าพี่เปาเลยดิ สวนหน้าพี่เปาหน่อย ไปสวนเอาเท่หน่อยดิสวนเอาหน้าหน่อยสวนสวนเอาหน้าหน่อยสวนเอาหน้าหน่อยสวนเอาหน้าหน่อย
อะไรเนี่ย เอ็ม จี เอ็น เอ็ม จี พวกกู เอ็น เอ็ม จี
น่าจะ สีแดงๆสักอย่างนึงอะไม่เลยสักทีแหละ
โดนะ เหมือนเป็นคนละคนเลยนะเหมือนแกล้งมาเป็นเหมือนเด็กอื่นน้ำลายยืดเลย
อย่างนี้ไม่หล่อแล้วเว้ยไม่เล่นเอาหน้าหน่อยวะกูเนี่ยนะเมื่อวานอ่ะ
เอ็น เอ็ม จี จ๋า เอ็น เอ็ม จี จ๋า
เล่นเอาหน้าดิเล่นเอาหน้าดิเล่นเอาหน้าดิ
โอ้โห เอ็น เอ็ม จี จ๋า
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะเนี่ย ใครเปิดที่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย เฮ้ยไม้สวนอะไรอะ
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะ
ไอ้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยที่มึงไม่รู้จักกูพวกมึงเมนนิวเจนไงสัตว์ไอ้เหี้ยกูรู้จักตำนานไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหลั่นมา ขึ้นขึ้นระโบกเรามามาขึ้นระโบก
ห่วย
เอ้ย
เหี้ยตัวขยะเลยสัตว์ เหี้ยเกนจิไอ้ตัวฟอร์มเลย
เราไม่ได้เอาเชือกไป
ของเหรอ เต็มของ
ฟอร์มจัดเลยเหี้ย
เนี่ยฝนตกฟ้าไม่ร้องฝนตกฟ้าไม่ร้องฮัลโหล
มึงขอของ
อยากร้องอะทำให้ร้องหน่อยดิ
เอาไม่ร้องเลยเฮ้ยฟ้าไม่ร้องเลยเนี่ยแต่ได้ข่าวว่าใครทำวัยรุ่นเสียงทุ้มเนี่ย
ตังค์ยังไม่มีเลยสัตว์เสืออยากลั่นเลยควายไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ยก็พูดไอ้ก็พูดตรงเกินไอ้เหี้ยพูดตรงไป
สัตว์เหี้ย ควายอยากลั่นแต่ตังค์ก็ไม่ออกไอ้เหี้ย อยากลั่นตังค์ไม่ออกไอ้เหี้ย
เออ ตังค์ไม่ออกแล้วบอกเมาหรือเปล่าเนี่ย
ตังค์ไม่ออกแล้วบอกไหวจริงไอ้เหี้ยกูงงจัดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไปด้วยช่วยยี่สิบ
อยากเล่าไอ้เหี้ยแต่ตังค์ไม่มีไอ้เหี้ยอ๋อโดนไอ้นี่อยู่ไอ้สัตว์
ต่อยสวนไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวขยะเลย
ยักษ์เดี๋ยวให้มึงกดไวขอของ
เดินโพสวิตเรา
ได้ตีร้อยเลย
ไหนของเลยเว้ยเฮ้ย เหี้ยปืนกูยังไม่ดันด้วย
เดี๋ยวพี่
ตีมันจบจบ
เหี้ย
มันจบไปเลย
ตีแม่งเลย
อะไรให้มันเจ็บๆยังไงมันก็เจ็บมันแล้วเราก็ไปกันแล้ว
เว้ย
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันไม่พร้อมอ่ะเออไม่พร้อมก็บอกมันอ่ะเรื่องของมันไม่เรื่องของกู
ก็ชอบ
หมอประกาศแบ็คลิสต์และชุบเขาคืออะไรวะกูงงว่ะ
มันแบ็คลิสแค่แก๊งเรา
ไอ้แบ็คลิสต์ เอ็ม ดี ด้วยพี่ดูดิ
แบ็คลิสต์ เอ็ม ดี ด้วย
อ้าวแบ็คลิสแล้วทำไมมันชุบอ่ะ
แต่หมอชุบหมดเลย
พี่ฟ้าคุยเลยคุยเลย
มันตอบแล้วอะครับคือถ้าก่อเหตุใช่
ต่อยโน่
แบ็คลิสต์แล้วชุบทำไมครับ
โอ้แทงได้เลยปะเนี่ยฟ้าแทงได้เลยปะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หนึ่งก็ต่อหนึ่ง
ไม่ไม่แบ็คลิสต์แล้วชุบทำไมครับผมอยาก แบ็คลิสต์แล้วชุบทำไม
เอาไปไหนต่อ
ผมเอ้ยผมตอมอผมไปกินข้าวนะเดี๋ยวนี่หลังรีมา
กับตัวหนีเลยนี่มา
พี่จะไม่กินข้าวเช้าเลยอยู่ยันเที่ยงอ่ะผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ล้มล้ม
ไอตัวเหม่อมึงแทงแม่งดิตัวเหม่อแทงแม่งดิตัวเหม่อแทงแม่งดิ ไปแล้วไม่เหม่อแล้วไม่เหม่อแล้ว
บอกแก๊งให้น้องเชื่อกูเหี้ยแก๊งมึงจะเจริญขึ้นเยอะเว้ย
โอ้ยที่ยังไม่กดเคยมา
หาแก๊งดีๆอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยมาเล่าข่าวไปเนี่ยยักษ์
เฮ้ยพี่มันกำลังวิ่งไปตรงกระดาษทะเลทรายอะ
ลำสองลำสอง
เฮ้ยไปดิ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  วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วเอาดิ ยกลงไปซ้ำดิยกลงไปซ้ำดิ
เฮ้ยเราเราติดแบ็คลิสต์ไปแล้วนะกระทืบมันโรงพยาบาลได้ปะเนี่ย
ไม่ได้มันโดนคูณ
โดนแบ็คลิสต์
โดนคูณมันโดนคูณมันโดนคูณ
เนื่องจากพูดจาเหี้ย
เฮ้ยไอซีโร่
มาสภาคุยเหอะจริงๆได้ตีแล้วล่ะพวกเนี้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาหน้าหน่อยเอาหน้าหน่อยน้องเอาหน้าหน่อย
โอ้โหเหี้ย ไม่รู้ขวดเลยวะนี่ไม่รู้ขวดเลยวะไอ้เหี้ย ขวดไม่รู้ขวดแล้วปกติเหี้ยปกติเหี้ยขวดไม่รู้ขวดเลยมึงไว้เหี้ยแล้วมันเหี้ยตอนท้ายเหี้ยจ่อเด็กเหี้ย
เปียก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 เนี่ยเขาอยากคุยพี่คนเนี้ย
กูจะมาทำเหี้ยอะไรวะตอนท้ายเหี้ยฮะที่ก็จ่อ
ไหนไหนมาคุยกับกูดิไหนไหนว่าไงว่าไง
เพราะเขาอยากรู้จักพี่อ่ะเขาบอกพี่พี่เขาชอบพี่อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวขยะ
โอ้โห
หิวของอ่ะให้เขาดันให้อ่ะไอ้เหี้ย
ของ ที่ไปที่ไปที่ไป
แล้วก็แบบมาเกาะมาเกาะเขาอ่ะพวกที่เขาทำมาก่อนอ่ะไอ้เหี้ยเขาใจปะแล้วบอกแล้วก็บอกว่าผลงานตัวเองอ่ะไอ้เหี้ยมึงมึงเก่งจริงเลยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ยตัวประกอบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยพอเนี่ยกูเห็นหลายเถื่อแล้วชอบไปขอ
โอ้ย
หน้าเหี้ย แกไม่พอไอ้เหี้ย ขยะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ขอของแก๊งไม่พอไอ้จัดไปขอกรอบผู้หญิงแดกไอ้ส้นตีน
โอ้ย
จะเล่นกับพวกกูอยากจะเล่นกับพวกกูไอ้เหี้ยแต่ของเงินยังไม่มีเลยสัตว์จะมาสู้เหี้ยอะไรพวกกูได้เหี้ยกูพร้อมตลอดไอ้ควายพวกมึงมีวันพร้อมไปเหี้ยฟาร์มก็ไม่ฟาร์มเข้าก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
โอ้โห
บอกเลยนะไอ้เหี้ยพอเนี่ยตัวโง่เลยเหี้ยมาฟอร์มอยากรู้จักกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอยู่มาก่อนมึงอีกไอ้ควายเล่นมาก่อนมึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย มึงรู้ป่ะกูเล่นยุคไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ยุคไหนครับ
ยุกยักยุกยักยุกยัก
ไอ้สัตว์
ยุกยักอ่ะ
ยักษ์เลี้ยนยี่จะเข้ามาเล่นแต่ไม่พร้อมไอ้เหี้ยมึงไม่จ่าย
เหี้ยไม่รู้จักฉายายักษ์ห้วยดิไอ้สัตว์ไม่ทันเนี่ย
หลังเมื่อหลังเมื่อยักษ์หลังเมื่อนู่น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 ยักษ์ยักษ์ยักษ์นี่
ยักษ์ดินู่นนู่นยักษ์ดิยักษ์ดิ
อยากไปทำดิ
รอดิรอดิ
อย่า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 ทำดิอย่าทำดิ
ปล่อยอยากดีปล่อย
อย่าทำดิ
เอออย่าทำดิตำแล้วพูดด้วยตำแล้วพูดด้วย
พูดดิอย่าพูดดิอย่าพูดดิ
เออ
เอาดิเออเอาดิเอาดิ
โดนอ๋อเบาใบดิใบดิโดนห้ามมาเนี่ยโดนโดนอะไรปิดปากอยู่บ้านโดนอะไรปิดปากอะอะไรปิดปากอยู่ปะเนี่ยเออพูดไม่ได้
ไม่ไอ้สัตว์เหี้ย
มือมือเอาตีรูปหน้ามันดีมือเอาตีรูปหน้ามันดี
เออเฮียตีถีบหน้ามันดี
ฮัลโหล
โป่ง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 ตาย
โปโปฉี
ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้จ่อไอ้สัตว์ไอ้หนังหมาไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยลงโอ้ยโอ้ยทำกองเสียงทุ่มไอ้เหี้ยสี่คิง
ไปด่าตรงนู้นไปด่าตรงนู้นไปด่าตรงนู้นเดี๋ยวด่า
เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เปียกเปียกกลับมานี่มาเปียกกลับมานี่มันก็กลับมานี่ก่อนตรงนี้ตรงนี้มาคุยกับคนที่เขาอยากอยากคุยพี่ดีกว่า
ไหนไหนไหนเชี่ยเคนจิอยู่ไหนวะเชี่ยตัวใส่หมวกเลยเชี่ยมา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 ไอ้เชี่ยมึงปลอมอ่ะมึงปรับมึงปกปิดใบหน้าไอ้เชี่ยมึงปลอมเหรอ
นะถ้า
กลัวโดนด่าไอ้เหี้ย
แก๊งจะไม่ชนะ
เออมึงเก่งคนเดียวเลยเชี่ยเพื่อนมึงเก่งมานานแล้วเพื่อนมึงเก่งมานานแล้วไอ้สัตว์
ใจเย็นนะใจเย็น
มึงรู้ป่ะทำไมมันใส่หมวกอะ
ทำไมวะ
เหี้ย
ปล่อยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตัวหมวกเลยนี่
เจอแล้วตัวหมงไอ้สัตว์เอ้ย
มึงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้ตีไม่ตายหรอกตา
ไอ้เหี้ยนี่ตัวไม่มีตังค์เลยอยากฟอร์มแอคไอ้เหี้ยตัวไม่มีตังค์เลยไอ้เหี้ยตังค์ก็ไม่มีอยากจะเล้าจังเลยสัตว์เอ้ยตัวฟอร์ม
เอออย่างนี้ทำไงอ่ะผมเมืองโดนเล่า
ถามนะว่ากูชื่ออะไรอ่ะไอ้สัตว์
ผมเมืองโดนเล่า
ไอ้เหี้ยเยอะแยะไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวขยะไอ้เหี้ยเคนจิตัว new gen ตัวปัญญาอ่อนเลยสัตว์
ไปต่อแถว
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ฮัลโหลเลยจบนี่ไปต่อแถวของนะฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยขอ
จบนี่เดี๋ยว
ขอของหน่อยพี่ขอของหน่อยพี่
อยากกินไปอยากกินไป
พี่ขอของหน่อยพี่
โอ้อยากอยากกินไปยัก
โอ้พี่ไอดีห้าร้อยพี่ขอของหน่อยพี่ไอดีห้าร้อย
ยักติดไปยักขี่ไปอยู่ของไปยัก
ไอดีอะไรน้องห้าร้อยพี่ไม่มีของเลยพี่ขอของดันหน่อยครับโอ้ย
เปียกเปียกเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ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 ง
อยากอยากเจนเพื่อนอยากเจนอยากเจนเพื่อนอยากเจนเพื่อนอยากเจนเพื่อน
ที่ตัวขยะเลยสัตว์อยากรู้จักกูอ่ะไปหาเอานะไปหาเอานะไอสัตว์พวกประหยะขยะไปแถวไอ้เชี่ยไอ้ควยกูว่าดัดตำนานไอ้เชี่ยมันพูดเด่นตำนานได้ไงวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยตัวขยะเลยพวกมึงไงไอ้เชี่ยไม่ทางได้ครึ่งกูหรอกไอ้เชี่ยฝีมือพวกมึงไงไอ้สัตว์กูคนเดียวกลัวไปหลายตัวพวกมึงไงไอ้เชี่ยแก๊งเดียวไอ้สัตว์แม่
ยักษ์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ย
ขึ้นรถเฮียขึ้นขึ้นลำโบครับเฮีย
ฮัลโหลน้องแดกน้ำไปชื่นใจก่อนน้อง
เหี้ยไม่อยากกูอย่าพวกไปแถวไอ้เหี้ยกระโหลกจัดเลย
คนที่ไม่ชอบสักสามอันดับได้ไหม
ไอ้เหี้ยเกนจิตัวแรกเลยสัตว์กูให้มันกูให้มันตัวเดียวพอไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งตัวฟอร์มเลยโคตรเกลียดแม่งเลย
มีอันดับสองไหม
พี่ฟ้าให้ยักษ์แจ้งใบตัวเองด้วยนะไอ้เย็ดแม่
ไอ้ยักษ์ไปแจ้งใบตัวเองไอ้น้องยักษ์
ไม่เป็นไรมันมันอุทานอุทานเฉยๆไม่ไม่ไม่โดนโดนโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วเรามี
เออมันแต่มันโดนเหลืองไง
โดนอยู่แล้วให้มันไปแจ้งใบตัวเอง
ชิวคิดเยอะ
ไม่ต้อง
บ้านดีกว่า
ไม่มันมันไม่ได้ toxic แบบด่ามัน toxic อุทานเนี่ย
เออก็นั่นแหละไปแจ้ง
โดนหมด
ตัวเองเลย
โดนหมดโดนหมด
โดนอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้ว
อะไรนะ
เอาง่ายกูงงเว้ยเฮียมึงไม่พอมึงจะมาเล่าน้ำคุยอะไรไอ้สัตว์ฮะเฮียแกงกาก
อุ้ย
จะให้พี่ไอ้กากคุณใช้เสียงเดิมไหมฮัลโหล
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยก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 เฮียไม่ต้องมาฟอร์มด่าพวกกูนะไอ้สัตว์เฮียขยะไอ้เฮียดูสภาพตัวของมึงเองด้วยควาย
พี่ยักษ์พี่ยักษ์เดี๋ยวตื่นมามันก็มันก็จะจี้พี่พี่รู้ป่ะ
ถ้ามีปัญญาแค่ไปไปเกาะสู่เขาเข้าอ่ะไม่ต้องพูดเข้าใจปะเมื่อกลัวคนละเวทไอสัตว์กระดูกคนละเบอร์ไอ้เฮียขยะ
ไม่ไม่ที่ที่มันเข้าแก๊งมันรู้มันรู้อยู่แล้วรู้ตัวอยู่แล้วมึงมึงต้องการอะไรอ่ะถูกปะล่ะ
ก็รู้อยู่
รู้อยู่คิดเยอะ
เออว่ะเออว่ะ
รู้อยู่คิดเยอะ
เดี๋ยว
แล้วกูพูดไอ้น้อง
ลองคิดดีๆก็มองเห็นภาพเลยนี่ว่า
รู้ไม่ได้เสี่ยว
เห็นภาพเลยเห็นภาพไปใหญ่พูดเลย
เห็นภาพเลยไอ้เหี้ยคิดพูดอย่างนี้เห็นภาพเลยอ่ะ
เจตนามึงรู้ดี
ลงบ้านใช่ป่ะบ้านใหญ่ใช่ไหม
เออไปโรงพยาบาลใหญ่เลยตามนั้นนะน้องอยู่เยี่ยง
รู้เรื่องหมัดเนี้ยปะ
คนละเบอร์ไอ้น้อง
หรือพี่ฟ้ารู้เรื่องหมัดเนี้ยปะเนี่ย
มึงเนี่ยเดี๋ยวหลังรีมากูขอให้มึงเก่งเหมือนที่มึงมาเล่ากูหน่อย
เลยไอ้สัตว์ทำกูหลุดได้ในเชี่ย
กูเห็นมันก็อยู่เฉยๆนะมึงหลุดของมึงเองนะไอ้ยักษ์ไอ้เหี้ยกูเห็นมันก็นอนตายมันก็ไม่พูดอะไรนะ
เออ
ชิวๆทำไมเงินเงินกูเยอะเว้ยสัตว์เงินกูเยอะไอ้เหี้ย
อยากชิว
กูชิวไรสัตว์
ชิวไม่ได้เล่นลี่เอ้ยไม่ใช่ได้เล่นดิ
ไอ้เหี้ยพวกขยะ
เอาง่ายๆน้องไม่พร้อมอย่าเปรี้ยวเข้าใจปะไม่พร้อมอย่าเปรี้ยวไอ้น้องไอ้สัตว์ถ้ามีปัญญาแค่เข้ามาเลื้อนอ่ะพี่ขอ
ฮัลโหลครับพี่ฟ้าผมอยากแสกกลางครับพี่
ปะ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 ไอ้ยกมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงหักหน้ากูจัดเลยนะ
แซวเล่นเฮ้ยมึงเป็นอะไรกูก็
ไม่มึงจะไปแซวต่อหน้ามันทำไม
กูชอบเสียงแบบนั้นกู
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงจะไปแซวต่อหน้ามันเพื่อโอ้ไอ้เหี้ยมาดเข้มมาตึงแบบโอ้โหมึงแซวเสียเลยอ่ะ
โอ้โห
มึงเล่นเสียเลยอ่ะพี่
โอ้โหไม่ได้หักหน้า
โอ้มึงเล่นเสียเลยอ่ะจากตอนแรกเข้มๆตึงๆบอกให้มันนั่งขำกันในใจนะกูบอกให้มึงเป็นแซวทีอ่ะ
หลังลีต้องเข้ามาไหมนี่
เข้าเดี๋ยวเข้ามาทื่อมันต่อ
เข้ามาก็ไม่เจอมันนะเว้ย
เจอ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 ผมมาเจอถ้าเข้ามาไม่เจอก็เรียกสภาเลยถ้าเข้ามาไม่เจอนะแต่ถ้ามันเข้ามาให้กระทืบก็กระทืบแม่งเรื่อยๆแต่มันไม่เข้าก็ก็เดี๋ยวเรียกไปสภา ง่ายดี
ฮัลโหลผมแจ้งกันนะผมแจ้งตัวเองละ
เออแจ้งมาเลยค่าปรับเท่าไหร่เดี๋ยวมาเอาที่พี่ยักษ์
ครับพี่
ใบอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอุทานเนี่ย
ใบเหลืองฮัลโหลครับ
ฟ้าพี่ฟ้า
เออ
อะ
ว่าไงน้อง
พี่ฟ้า
เออ
ขับขับ R สามสี่อยู่ปะ
ขับอยู่อยู่บ้านพี่จอดไปที่บ้าน
พี่ลอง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 ขับชนกระแพงหน่อยดิว่าว่าว่ามันถึกปะลองลองให้หน่อย
ชนกำแพงไม่ต้องวางนะแป๊บนึง
ไม่ได้ยินเลย
ลองลองแล้วบอกผมหน่อยว่าว่ามันถึกปะ
อ่า
ตอนตอนผมเล่น
ไอเทียบเทียบรถประมูลใช่ปะ
เออเออเทียบรถประมูลอ่ะเพราะตอนเล่น story แม่ง bump พังยากจัดอ่ะ
โอ้โหน้องพี่บอกเลย ชนไม่เข้าเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
เอาเหรอ
ไม่เข้าเลย อันนี้พี่จะบอกให้นะรถประมูลอ่ะพี่รู้เว้ยมันเอาจริงๆอ่ะถ้ารถเทียบประมูลอ่ะความถึกมันจะอยู่ที่สิบสามทีเว้ยถ้าเกินสิบสามทีมันก็ก็คือโกงแล้ว
ก็ตามนั้นก็ตามนั้นเฮียพี่
โอเคน้อง แต่กูว่าชนยังไงก็ไม่พังว่ะเฮียพังยากถ้าเอาไปเล่นใน story อ่ะยังไงก็ไม่พังนอกจากว่าต้องกดยางให้แตกแล้วก็หนีไปซ่อมเองอ่ะ
พี่ฟ้ามึงทำอะไรเนี่ย
กูลองเกาะรถเฉยๆว่ามันถึกไหม
มึงชนนานแล้วนะไอ้เหี้ยเวอร์เกินกลัวกู
ฮัลโหลมึงเอามึงมึงมึงซ่อมแลมโบให้เต็มแล้วมาลอง bump กับกูดิกูอยากรู้
ถอยสุดเลยถอยสุดเลย
แล้วแล้วมึงจะถอยมาข้างกูทำเหี้ยอะไรกูจะ bump กับมึง
อ๋ออ๋อบัมมันเองเหรอ
เออ
เดี๋ยวเอาใหม่ตั้งหลักใหม่
โอ้โห โอ้โห
รถรถเยอะเยอะจัดอ่ะมาเดินเดินขอตั้งหลักก่อน
ไม่แล้วมึงจะเอียงทำไมล่ะมึงก็ขับตรงๆดิ
มันเอียงเองอะรถมันเอียงเอง แต่รถครึ่งหลอดแล้วนะ
เท่าไหร่นะ
ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้ว
ไม่ไม่ขออีกทีขออีกทีพอพอพอกูขอเช็คหน่อย
ครึ่งหลอดเลยแดง
อ่ะมึงมึงมึงไปดูมึงไปดูอ่ะมึงสิโอ้โห
ป่วยรถเลยเฮีย
เดี๋ยวกูขอเทียบอีกทีดิกูตาฝาดหรือเปล่าวะโอ้โห
คนละเรื่องอะคนละเรื่องอะ
ฮัลโหล กูตาฝาดปะวะแป๊บนึงนะขอดูอีกทีดิ
เอาง่ายๆมาลองมาสามจอดิพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย อันนี้กูไม่ซ่อมนะอันนี้กูไม่ซ่อมด้วยนะกูต่อจากเมื่อกี้เลย
สามดอแม่งบางเลยพี่ สามดอโคตรบางสองทีแบบ พังแล้วพังแล้วพังแล้วสามดอบางจัด
พังเหรอ
พังพังแล้วพังแล้ว
ไหนดูดิ
รถจะดับ
ไหนดูดิอยู่ไหน
อ่ะรถดับแล้วนะ ดับแล้วดับแล้ว
โอ้โห
ดับเลย
เออแต่มันก็ดับแล้วแหละเอาจริงๆอะ อยากลองบัมกับ อาร์ แปด ว่ะ อาร์ แปด อยู่กับใครปะ ประเทศจะเลี้ยช่างแม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โหน้อง